โอเคครับ สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Contraband Police ใน อี พี ที่แปดแล้วนะครับ โอเคครับ มีสายเรียกเข้า รอโทรศัพท์
Varishu, Hurka poшлать работы мадра,
สายไปที่ค่ายแรงงานด่วนและรายงานต่อจากโบคอฟ
это рапортный или старшина Борков, мы помскаю. Это на себе апараты мадре бакно.
เราสงสัยว่า อาจจะถูก
Вы позвать рабины оная месте.
ดักฟัง ดังนั้นคุณจะได้เรียนรู้
Мемпиица это багрица ружники.
วันเลยน่าจะเป็นกระเป๋าเต็มบอก ซื้อรถใหม่ไม่ รีบไปรีบไปรีบไป ดูแล้วไม่อ่านดีกว่าเราขี้เกียจอ่าน เดี๋ยวรถใหม่ ไม่ได้ใช้เลยเวน Let's go ถอยครับถอยงานด่วนครับ นี้ หลบครับ หลบครับผมงานด่วนครับผมหลบนะครับชนไม่รู้นะครับงานด่วนนะครับ อันนี้งานด่วนนะงานนี้งานด่วนนะรีบนะ ซากปรักหักพัง ซากปรักหักพังหักพังแม่หักพัง หักพัง อุ้ยเอ้าอืมเกือบชน โอ้โห ปิดวอลถึงละ
Meno padrodniki opoka aćmaja. Wy madro umrat!
คุยกับจาน
Hm? Боришу, вы мадре отлично.
สายในที่สุดคุณก็มาถึงเมื่อคืนที่ผ่านมา
Вастаденная ачую, мы цапнели Амего Бориса Оператова.
บริสโอเวอร์และแลนส์คอฟตกอยู่ในมือเราแล้ว
Очто наши вывяду, и попрать ачтая освободить гано.
ตามข้อมูลของ เราคนของเราต้องการ ช่วย เขาและ
Это можно лишь на дербобесте.
พวกเขา อาจจะ ทำให้รู้สถานการณ์
Курка, мы мадре бакришта от бедлок.
ออกไปอย่างเร็วที่สุด
Вместо позору ординnego перевозка, аж выбрать эту машину.
ต้องการ การแจ้งว่านักโทษถูกขังอยู่ในห้อง
Заклуднить эстё инсидия аж магазин. Это вы пошло от кладовка.
คุณไปด้านหลัง และปกป้องอีกครั้ง
Мы, мадре, готов от всем.
โอเคครับ อันนี้แหละเราจะรอดไปได้
Ha, ha, wypomskaju menoparodnik i konfusko, eto komiczna chronika!
Тамра! Мы мадре шледовати! Ich то что я?
มาเราต้องค่อยๆมาแล้วไปไปเราต้องค่อยๆฮะไอ้เหี้ยไม่ไหวมาแต่ไกลเลยเว้ยตาย
Adma wy madro urwaczne!
ตายมึงขำไรมึงขำไรตายตายตายเอ๊ะตาย
To maszynu nie tak maczko tramoj.
ตาย ผมไม่เห็นตัว ตาย ตาย มาว่ะ เข้ามาว่ะ มีเปล่าวะเนี่ย โอเคมาไกลๆเลยสัส เฮ้ยเหลือห้านัด ตายพอดี ลาก่อนพวกไว้เจอหมดยังนี่ รถจะพังละ
Wariszu, odej taliwniać maszynu. Ilio żadnej tuczko nie ta.
ตายลงจากรถ
Podeszli te.
ช้าๆมานี่สิ
Zaklutnik eto wyprewoznik
นักโทษที่คุณกำลังขนส่งมีความสำคัญต่อ
est ważny dla naszego wojski ać krainka.
การปฏิบัติงานใน ภูมิภาคนี้
Swobodni heno, a da chronio wasze spatne żywatko.
ปล่อย เขาซะถ้าอยากที่จะรักษาชีวิตของคุณไว้ กบฏนักโทษ โอเคดีว่ามีเป็นคนดี ไม่ ตาย ในตอน ในตอนที่ส่งมอบตัวนักโทษคุณก็ได้ชิงประโยชน์จากความสับสนและเอื้อมมือไปหยิบปืนพกที่ซ่อนอยู่ในเครื่องแบบของคุณ พวกกบฏล้มลงกับพื้น ยางมะตอยด้วยความตกใจและได้รับบาดเจ็บจากกระสุน ของคุณแล้วคุณก็ได้ยินเสียงเรียก กำลังเสริมโดย โอเค โอเคครับสำหรับ อี พี ที่แปดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
Атайте, вариш.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ